ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ยุพคณิตพ่วงวีรกุลนะคะ จากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ผลงานของเราก็คือไข่ต้มจากพืชสะดวกเก็บสะดวกกินค่ะ pain point ก็คือว่าในไข่ต้มของเราที่บริโภคอยู่เนี่ยเป็นไข่จริงใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยค่ะผู้บริโภคมีอาการแพ้อาหารเยอะขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนแพ้ไข่ จะไม่สามารถกลับมากินไข่ได้อีกเลยถูกไหมคะหรือถ้าจะไปกินตัวไข่ที่ทำมาจากถั่วเหลืองเองบางคนแพ้ถั่วเหลืองอีกนะคะหรือแม้กระทั่งสินค้าของต่างประเทศที่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะหรือของอเมริกาเองเนี่ยค่ะก็จะเป็นไข่ต้มเหมือนกันอย่างนี้นะคะแต่ก็ยังมีวัตถุดิบที่เป็นโปรตีนที่ทำมาจากสารก่อภูมิแพ้ดังนั้นปัญหาของเราก็คือทำยังไงให้โปรตีนเนี่ย ของไข่เนี่ยเทียบเท่ากับไข่จริงนะคะของต่างประเทศเนี่ยโปรตีนจะมีแค่ฟองละ3กรัมไม่พอคือเราอยากทำให้โปรตีนในไข่เทียบเท่าไข่จริงคือมีประมาณ 5-7 กรัมต่อฟอง ไข่ต้มพืชเนี่ยจะมีโปรตีน 7 กรัมต่อฟอง ในขณะที่ไขมันเนี่ยมีไม่ถึง 1.5 กรัมต่อฟอง น้อยกว่าไข่จริง 5 เท่า คอเลสเตอรอลไข่จริงเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าสูง ไม่อยากให้กินไข่นะ เรามากินอันนี้คอเลสเตอรอลเป็นศูนย์เลย มีอุดมไปด้วยวิตามิน A ที่เราเคลมว่าสูงได้เลย วิตามิน B สูงค่ะ นอกจากนี้ยังมีสาร functional compound ค่ะเขาเรียกสารเชิงหน้าที่อย่างเช่น ACEI DSL GABA Polyphenol และ antioxidant ที่ดีต่อสุขภาพค่ะก็คือกินอาหารเพื่อปรับป้องกันโรคอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เป็นทางเลือกของคนที่รักสุขภาพด้วย ทางเลือกของคนที่แพ้ไข่ แพ้อาหารถั่วเหลืองกลูเตน แล้วก็กลุ่มคนที่กินวีแกนอยู่แล้ว เขาก็จะมี choice ทางเลือก เพราะว่าไข่ของต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาหรือของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะละลายเสียรูปทันทีไม่โดนความร้อนไม่สามารถจะเอาเข้าไมโครเวฟได้ แต่ตัวนี้ค่ะมันผ่านกระบวนการมาทั้งหมด 8 วิธีด้วยการวิจัยทำให้มันสามารถต้มได้ทอดได้ไม่ละลายเสียรูปอันนี้เป็นข้อเด่นนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อมันผ่านกระบวนการยืดอายุอีก 8 วิธีเนี่ยมันสามารถที่จะมีอายุการเก็บนอกตู้เย็นถูกไหมคะถ้าสมมติเป็นของต่างประเทศเนี่ยจะต้องเก็บแช่เย็นแช่แข็ง แต่อันนี้สามารถจะวางอย่างนี้ค่ะอยู่ได้แล้วแต่วิธีการเลยค่ะว่าเราจะเลือกใช้วิธีใดยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้เราใช้วิธีความดันสูง ซึ่งอย.เนี่ยถอดออกจากการเป็น novel food แล้วก็คือสามารถมาใช้กับอาหารทั่วๆไปรวมทั้งเครื่องดื่มได้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่กระทบกระเทือนเรื่อง texture กลิ่นรสคุณค่าโภชนาการ สามารถจะอยู่ได้แล้วก็ส่งออกได้แล้ว มันก็เหมาะสำหรับ การส่งออกของผู้ประกอบการโน้ตฮาวอันนี้สามารถจะขยายผลไปยังชุมชนได้เพราะเราใช้วัตถุดิบในประเทศทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นโน้ตฮาวอันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการยืดอายุเราทำแบบสดก็ได้แล้วกินในประเทศแช่ตู้เย็นเอาพาสเจอร์ไรซ์และแช่ตู้เย็นเอาก็จะอยู่ได้1เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าจะส่งออกเนี่ยอันนี้ต้องให้นักวิจัยช่วยคิด ซึ่งไปเลือกเอาเลยก็คือเราทำมาตั้งแต่4เดือนถึง6เดือนถึง1ปี แล้วแต่วิธีการซึ่งก็ต้องมาเลือกอะค่ะว่าเราจะไปประเทศไหนอย่างเช่นเราฉายรังสีอย่างเงี้ยบางประเทศเขาอาจจะไม่ยอมรับอาหารฉายรังสีนะ หรือบางประเทศบอกว่าฉันไม่ได้หมายเรื่องคุณค่าโภชนาการแต่ฉันขออยู่ปีหนึ่งได้ไหมเราก็เลือกใช้วิธีตามความเหมาะสมอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงกระบวนการตรงนี้มันก็จะหลากหลายเรื่องของต้นทุน มันก็จะเหมาะสำหรับผู้ประกอบการตั้งแต่วิสาหกิจชุมชน SME รวมไปถึงภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่จะไปต่อยอดในอนาคตค่ะ
ตอนนี้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตไข่อันนี้ขึ้นมาที่ทำจากพืชเนี่ยไปให้รายอื่นบ้างแล้วยัง
ค่ะสำหรับไข่นะคะเราทำงานวิจัยมาประมาณ5 ปีก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่เป็นไข่ผงก่อนนะคะแล้วเราก็ถ่ายทอดไปแล้วมีผู้ประกอบการรับไปแล้วก็มีจัดจำหน่ายอยู่ในห้างสรรพสินค้าเรียบร้อยแต่ตอนนี้เราพัฒนาจากไข่ผงเพื่อมาเป็นขึ้นรูปเป็นไข่ต้มอันนั้นมันเป็น ready to cook อ่ะมันไม่พร้อมกินซึ่งปัจจุบันเนี่ยเด็กแบบขี้เกียจใช่ไหมต้องทำอะไรเกิน3 นาทีเด็กไม่เอาเลยอยากจะแกะซองกินเลยกินกับมาม่านู่นนี่เพราะฉะนั้นเด็กก็จะบอกว่าขอ ready to eat เพราะฉะนั้นเราก็เลยพัฒนาเป็น ready to eat ปีนี้เพิ่งจะงานวิจัยเสร็จนะคะด้วยทุนของวชเนี่ยทำให้เราเนี่ย เสร็จงานวิจัยปีนี้ค่ะแล้วเราก็เริ่มส่งสินค้าตัวนี้ไปยังร้านอาหารเมนูที่เห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นร้านอาหารที่เรารับวัตถุดิบของเราไปจำหน่ายจริงอันนี้อาจารย์ไม่ได้ทำมาเพราะอาจารย์ทำกับข้าวไม่เป็นก็สมมติเราไปที่ร้านอาหารใดๆอันนี้นะคะก็สั่งตามเมนูนี้ได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือเมนู
ของร้านขออนุญาตนำเสนอ ชื่อร้านนี้เลยค่ะออร์แกนิกนะคะค่ะ
อ๋อ
ค่ะอยู่ที่ซอยอารีค่ะ
ก็คือเอาไข่นี้ไปใช้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเมนูของเขาก็มีหลากหลายอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างที่เรายกมา
อันนี้เมนูอะไรฮะ
อันนี้เป็นทอดมันไข่ต้มค่ะ
ทอดมันไข่ต้ม
ใช่ค่ะก็คือเป็นทอดมันหุ้มไข่ต้ม
อันนี้สลัด
อันนี้เป็นลา
ลาบ
บวุ้นเส้นเห็ดรวมไข่ต้ม ส่วนอันนั้นเป็นไข่ลูกเขยทรงเครื่องหมูสับเป็นวีแกนหมดเลยนะไม่มี animal เลยนะส่วนอันนั้นเป็นแซนด์วิชอะโวคาโดไข่ต้มค่ะ
อ๋อแสดงว่านี่ที่สีไม่ไหม้คือว่าไม่ใช่ไหม้สีเหลืองๆก็คือเนี่ยมันสามารถทอดอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ไม่ละลายเสียรูปถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหลอมเหลวเพราะเราเอามาเป็น
อ๋อ
benchmark ของอเมริกาเนี่ยหลอมเหลวแค่ไมโครเวฟก็เหลวแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่เลยเขาต้องแบบเอาเย็นๆมาแล้วก็ทาน
texture ของมันก็เคี้ยวเข้าไป
ต้องทานเองอะค่ะก็คือปัจจุบันเนี่ยเราเลยทำทรงนี้เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมเริ่มสนใจคือไม่ได้สนใจว่าต้องเป็นไข่เดี๋ยวผมไปสไลด์เป็นสลัดเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นฟองเพราะมันจะเสียพื้นที่ตรงที่เป็นไข่ขาวไม่มีไข่แดงเนี่ยค่ะตรงนี้ก็คือพัฒนาต่อไปเราจับได้เลยค่ะ
อ๋อ
texture มันจะ
อ๋อนี่
ใช่ค่ะ
ไข่แดง
จับและชิมได้เลยค่ะ
แล้วเหลืองนี่คือทำมาจากสีอะไร
เป็นฟักทองเป็นหลักก่อน
ฟักทอง
ค่ะเราถึงบอกว่าวิตามิน A เราสูงเลยเราเคลมได้เลยเป็นแหล่งเบต้าแคโรทีนที่ดี
แล้วอันนี้คือรางวัลอะไรนะ
อันนี้จะเป็นรางวัลของปีที่แล้วเลยค่ะเราได้รางวัลชนะเลิศของนวัตกรรมแห่งประเทศไทยเราจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งต่างประเทศในเดือนพฤษภาคมปี
อ๋อ
68 เนี้ยค่ะค่ะ
อยากให้อาจารย์เชิญชวนผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับที่จะไปโชว์ในวันนักประดิษฐ์ปีนี้
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมพร้อมใช้นะคะทางวชเนี่ยค่ะได้ให้ทุนวิจัยหลากหลายสถาบันนะคะรวมทั้งมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยให้มีการพัฒนางานวิจัยที่สามารถจะขยายผลต่อยอดสู่ผู้ประกอบการโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาที่เรียนอยู่ในรั้วมหาลัยด้วยกันนักเรียนมาดูแล้วเกิดไอเดียนะคะรวมถึงผู้ประกอบการที่มองว่าโน้ตฮาวของเราก็ทัดเทียมแข่งได้นะก็ขอเชิญชวนมาที่งานเลยค่ะ 2-6 กุมภาพันธ์ที่ไบเทคบางนาค่ะ
บูธของมหาวิทยาลัยรังสิตไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ทราบ
อันนี้ไม่ทราบรู้ยังรู้แล้วอาจารย์รู้แต่อาจารย์ไม่รู้ รู้อยู่ตรงไหน
อยู่ภายใต้บูธของมอรังสิต
วช ใช่ค่ะ
อยู่ของการสิ่งประดิษฐ์อะค่ะวชก็มีกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ อ๋อ ไทย Healthy Choice ได้ไหมถ้าเราเข้าไป
ที่คนเขาจะไปตามดูเพิ่มเติม
ได้ค่ะก็คือสินค้าจากงานวิจัยของเราเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ในFacebook ของ Thai Healthy Choice จะมี Instagram TikTok นะคะมี Line แอดแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยนะคะติดต่ออาจารย์ผ่านทางช่องทางนั้นได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับตรงนี้นะคะที่จะเห็นว่าเอามาโชว์แค่4รสนะคะก็คืออันข้างบนเนี่ยขาวๆเนี่ยคือ original ไข่ต้มธรรมดาตอนหลังๆเนี่ยค่ะเด็กๆเขาบอกอยากกินพะโล้คุ้นเคยที่บ้านคือเราก็ต้มตอนแรกเป็นถุงนั้นก่อนอยู่ได้1 ปีเนาะตู้เย็นเด็กบอกว่าอาจารย์มันลำบากอ่ะนึกออกไหมคะมันมีน้ำเฉอะแฉะขอแบบนี้เลยเราก็เลยมาปรับเป็นคือรสพะโล้เนี่ยให้มันไปอยู่ในเนื้อไข่เลยไข่ขาวเนี่ยเป็นรสพะโล้เลยพอถัดลงมาค่ะจะเป็นไข่ผำผำมาเพราะฉะนั้นเราทำวิจัยเรื่องผำแล้วก็เอาผำมาใส่แล้วก็เป็นรสวาซาบินะคะก็จะกินลักษณะนี้ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นรสที่ in trend ของเด็กๆเลยหม่าล่าค่ะก็คือเผ็ดค่ะมันจะมีเผ็ดนิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานกับบะหมี่สำเร็จรูปตอนกลางคืนอ่านหนังสือดึกๆในหอพักเนี่ยไม่ต้องลงไปเซเว่นแล้วในหอพักไม่มีตู้เย็นพวกนี้เก็บได้อยู่ในตู้เย็นไม่นอกตู้เย็นได้เลยเด็กๆก็จะแบบพกพาใส่เป้ใส่กระเป๋าไว้กินแก้หิวอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
นิดนึง นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ผมรู้ถามไปอันหนึ่ง มีชื่อเรียกไหมฮะอาจารย์
น้องไข่ต้มเนี่ยเหรอไข่ต้มมาเหรอคะ
ชื่อเฉพาะ ใช่ใช่ชื่อผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ย
อ๋อเราเรียก ไบโอเอ็กซ์ ค่ะ
ไบโอเอกเนาะ
ไบโอเอ็กซ์
ชื่อแบรนด์ไม่มี
ไหนคะ
ชื่อแบรนด์
แบรนด์เนี่ยแหละค่ะ ไบโอเอ็กซ์
ไบโอเอกเลย
ใช่ค่ะใช่
นี่ใช่ไหมครับไบโอ
ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะ ไบโอเอ็กซ์